เดี๋ยวเรามาเด็ดหน่อ Sepia B คิดกันนะครับ อ่า ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะครับ
เขาเด็ดเหรอ
ใช่
เอาอันนี้ด้วยไหมมอนด้วยไหม
ทำมอนด้วยครับ อือ
ว้าว
ได้มาแล้ว Sepia B มอนเตอร์คิสตาต้ามังกรคาบแก้วนะครับ เดี๋ยวไปชำรากนะครับ
อยู่บ้านจะทำไมราคานี้ อันนี้ได้ไหม เอาปะ
ได้ เดี๋ยวนี้ทำเป็นอีกคลิปนึงซะเลยดิ
ได้
<laughs> นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นมอนเหมือนกันนะครับ มอนซีเปียนะครับ แต่ไม่คิดนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ นี่หน่อคิดอยู่ล่าง เด็ด เด็ดยากหน่อยนะครับ น่าจะแน่น
ติดเอียงอะไร
ได้
อืม เอาอันนี้ออกก่อนแล้วกัน
เด็ดยากนะครับ ค่อยๆแกะอะไร น่าจะข้อต่อใหญ่ ดูจากทรงแล้วนะครับ
อืมข้อต่ออยู่ข้างล่างเลย
เอาหัวสีออกครับใช่
เนี่ยอยู่ข้างล่างจริงด้วย
ข้อต่อใหญ่อยู่
หมุนไง
หมุนได้ หัวสีหัวหนึ่ง หลุดแล้วนะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ ร้อยเรียบ นี่ Sepia คิสตาต้านะครับอันนี้
ฝั่งนี้เป็นมอน
นี่อีกฝั่งหนึ่งเป็นมอนอีกฝั่งหนึ่งเป็นคิดนะครับสวย
นี่ก็คิด
นี่ก็คิดหน่อล่างเดี๋ยวไปชำเนี่ยเดี๋ยว
นี่ก็คิด
เดี๋ยวปาดตรงนี้ทายาชำชำยกหัวเลยนะครับ
ฟอร์มกออ่ะ
แจ่มเลยนะครับ
สวยมาก
ถ้าชำออกรากได้นะ แล้วเขาแข็งแรงน่าจะขายได้สักหลักพันนะครับ หลักพัน
รักมือ
<laughs> หลักหมื่นจะถึงหรือเปล่า
แต่เป็นไม้กราฟเลย
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูมีอีกไหมนะครับ
สีนี้เขาติดไป
โอ้มีมอนนะครับ
ไหน ไหน นี่เหรอ
ได้
เอาปะ
ได้
อุ้ยเป็นยกหัว
ไม่ได้อันนี้อันนี้ได้ไหม
อันไหน นี่เหรอ
อืม
อ๋อนี่ได้
นี่ ได้หัวนึงนะครับ
มีฝั่งนู้นอีก
ฝั่งนี้เหมือนจะออกด่างนะครับเนี่ย
เนี่ยหมอนด่างอยู่ฝั่งนี้
ดิ
เอาเลยเหรอ โอ้ยแต่มันเป็นยกหัวเลยนะ
ได้
เอาไปมั้ง
จริงๆจะว่าด่างก็ มันคล้ายๆแบบสีเปียสีสีอ่อนนะครับ แต่ถ้าทำแล้วโอกาสที่จะไม่ออกรากก็มีนะครับ หัวอย่างเงี้ยนะครับ มาชมกันนะครับ นี่ก็จะเป็นมอนเตอร์ อันนี้น่าจะออกมีมีคิดด้วยนะครับเนี่ย
โอคิด แล้วก็มัน
น่าจะออกรากอยู่นะครับเนี่ย
เห็นไหม
เห็นนะครับ เป็นเหมือนออกสีส้มๆ ไม่แน่ใจว่า
นี่ก็เหมือนจะคิดนะ
ใช่ด่าง หรือเปล่า ดีเลยของดีนะครับ ต่อไปผมก็จะเหลือไว้ทิ้งไว้ที่ต้นประมาณนี้เนาะให้เขาแตกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะออกคิดออกมอนมาให้เราใหม่นะตอนเนี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยก็เหลือไว้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ
เราจะชมภาพรวมก่อน ไป ทางนี้
มาดูตรงนี้นะครับ ภาพรวมนะครับ แต่นี่ แอล บี คลิปนะครับ ไม่เกี่ยวกัน นี่นะครับ ภาพรวมก็ประมาณนี้เนาะก็มีคิดสวยนะครับ มีมอนเตอร์นะครับมอนเตอร์ด่างคิดนะครับ
มอนเตอร์คิด
แล้วก็มอนเตอร์มอนเตอร์นะครับ ก็ประมาณนี้ได้คุ้มๆนะครับ หัวเนี้ยตอนนี้นะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ ฝากลิงก์ร้านค้าของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแปะร้านค้าที่ขายกระบองเพชรไว้ให้คุณลูกค้า ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีอยู่หลายร้านนะครับ หลายร้านคุณลูกค้าก็เข้าเลือกชมทาง ช้อปปี้ ลาซาด้า เฟซบุ๊ก ก็มีนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ